สวัสดีจ้า ตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้ว
แซ่บไหมคะ
แซ่บครับ
กินดีลูกข้าวใหญ่
ไอ้
กินแม่เฮาแม่บ่กินบ่
สบาย
ไอ้บอยซิมไอ้บอยโซยน่ะฝีมือน่ะแต่ว่าเป็นตะเข้มอยู่เบิ่งปลาแดกอะ
คันมันเข้มไหมแคบต่ำมันจะพอดีน้อยอยู่
โอ้ สั่งว่า
นะกินนะให้หิวข้าวโต
พี่พี่น้องมาเด้อจะกินข้าวน้ำกัน
เอาข้าวมา
อาดนะ
บ่คอยแม่อู้
นี่ว่าแล้วตัวเด็ดสิบักหอย
อืม
<laughs> หอยนาได้นี่หำบ่เป็นหอยเขื่อนคือเฮา
ไว้หน้าหน่อยไม่สา
ตัวใหญ่ใหญ่
แน่หนาบ่เพียงเขาสัก
ว่า
มองอัน
ไปซาอยู่บันไดตัวนี้
มองไฟที่ไหลนั่นเลิกว่าแม่น้ำ
บนมาไปป้าน่ะหมอหรือคนละบอล
โอ้เลือกอยู่ลูก
บ่
คนละบอล
ที่ว่า
โอ้
อันนี้อยู่หมองเฮือนหลังแดงๆนี่นะ
ไฟขามมาแมันบ่
แม่นเพราะว่าเห็นอันหญ้าเห็นหยังเต็มอะนะนึกว่าสิแบบบ่เลิก
บ่ได้
มองฝาย
ไฟที่เพิ่นขามมาน้องกระจอก
ที่เฮาข้ามมา
โอ้มันน้องก็จอเลิก
เลิกอยู่นะ
เลิก
เลิกติ
อืมเห็นแต่หญ้าแต่หยังอะนะก็นึกว่าแบบตื้นๆ
เอง
แม่นทางนั้นเลิก
แล้วเช้าขาไปบนนี้อย่าห่มผ้าไปให้แต่งโต้ขึ้นหมดนั้นเมื่อนั้น
เมื่อห่มผ้าแม่นบ่สบาย
ห่มผ้าก็จะบ้าแล้วเนาะ
มีแต่คนหาบ่เห็นลูกไก่กับบ่กระจก
บ่สบายคือหนาว
ใส่ก็พอหายอยู่ด้วยเหรอเนาะ
เออ
เด็กปวด
มาหอดเพิ่นก็จมว่าอันเช้าเจ้าคือบ่เอายาให้ลูกเนี่ยคือบ่บอกว่ามียา
มียาอะไรอยู่ในถุงจะมาห่อเดียวนี่คือเอาลงแล้วยาให้ลูกกิน
หอด
โพกับโพเขาไปหาลูกกัน
โอ๊ย
ถามลำดวนมาให้มานาเป็นมานาอยู่ไสคือไข่บ่เพิ่นว่าก็เลยเอาขนมจีนไว้แล้วก็เลยไปบอกลูกกินไปหา
หมูทอดพี่น้อง
ไปเห็นแต่คุ้มผ้าอยู่
อืม
ไกลเลย
ต้มไก่บ้าน
จะบ้านกินหลายๆเสียงดีๆแล้วก็แรง
ว่าสร้างบ้านให้มันแล้ว
เออ
มารอบก่อนนี่ลำเรื่องหยังเนี่ย
เดี๋ยวสิ
ดูไกลๆนี่มีบ่
อยู่ไกลไกลบ้านใด
ไหน
สุดท้ายก็พอของเฮาพากันไปเอิ้น
บ้านโคก
มันมันโคก
อืมล่าสุดหมู่เราไปบ้านโคก
อีหยังก็นำอันจำปาสีตนบ่
อืม
แล้วก็ว่าเป็นเงาะปากกะตะลุจำปาสีตนก็บ่ออกอันเงาะ
การ หลง
ลง
หมอลำหลง
ลำเรื่องหยังกันแต่มันมาหัวก็หัว
ไม่ยังยังหลง ไม่ยังยังหลงดีแต่ลูก
เมื่อใด
นี่เด้
ฝีมือบ่
เพิ่นพุ่นหลง
ลูกชายหั่น
เพิ่นหลงซื้อเพิ่น
บ่รู้
แม่จำได้อยู่เนาะ
มื้อใดแม่
บ้านโคก
มันโคก
ก็แม่น
ที่ไฟมาซ่าน่ะแหม
ยายมอนเว้าก่อนมัน
ฮะ
ดึกๆ
ยายมอนเอิ้นเอ่อยายมอนเว้าก่อน
เออเขาบอกก่อนเพิ่นเอาอันเพิ่นก็บ่มีอันเว้า
หมู่เขาว่าชื่อเพิ่น
ก็ก็เอาซื้อเพิ่นไปเว้าเพิ่นก็บ่ฮู้อันเว้า
ว่าอัน อาจจะเปลี่ยนตัวนักแสดงเลยเขาต้องไปเปลี่ยนไปซื้อผู้ใหม่
แม่น
เออนั่นล่ะ
เขาว่าชื่อเพิ่นก่อน
เออ เขาว่าซื้อเพิ่นก่อน
เพิ่นก็เลยบ่มีชื่อว่าเพิ่นก็เลยคิดบ่ออก
มันก็บ่มีซื้อว่าเพิ่นแล้ว
เราซื้อออกก่อนเลย
ก็เอาซื้อเพิ่นไปเว้า
คนเว้าก่อนน่ะเว้าชื่อ
เออซื้อเพิ่นเป็นนี่นะ
ชื่อเพิ่นนักแสดงเพิ่นน่ะนะ
อืม
มื้อ มื้ออยู่บ้านโคกจานไอ้พวกบ้านหนองยางนั่นนั่งก็บ่ได้มันมาดึงเอาไปไปเต้นหาก็คนเมาเหล้า
เหรอ
อะเกินเอาสู่กูก็เมาไปนำหมู่มึงซั่นน่ะว่าฮะ
เสือแดงนั่นบ้านใด เสือแดงบ้านใด
จัก
เสือแดงที่อัน
คันไปฮอดก็จักว่าไผต่อไผดอก
ไผก็ว่าคล้องหน้าฮ้านนั่นแหละ
อันเอิ้นเพิ่นให้เอิ้นไดมอนด์จนน่ะไดมอนด์มึงยังบ่ไปบ่มา
อืมดีวะ
บ่ย้านเนาะ
อันเอิ้นบักลามาแน่มาเอิ้นบักลามาแน่บ่เด้อแต่สิเห็นลูกเฮาทีเดียวอยากจะเห็นลูกเฮามื้อแลงนี่เฮาสิปูสาดให้หน้าเวทีเลยแล้วไปบอกให้เด้อว่าลูกตกปานใด
โทรไปหาน่ะไปบ่รับดอก
บ่คันเฮาบอกโตโตเฮ็ดให้ค่อยๆแน่ก็เลยว่าสิ
มันบ่รับโทรศัพท์ เขาอยากจะมันบ่ได้ผู้สาร
โตเฮ็ดลูกเฮาแรงได้ก็เลยว่าจั่งซี้
อืมย้านบ่ผู้สาดให้ทางหน้าบ่แม่นหยังดอก
มันต้องมันต้องไปพุ่น
ย้านบ่ได้ทางหน้า
ต้องเมื่อก่อน
ขนาดย่างบ่ได้นำเขาได้นี่นั่งเฝ้าเขา
มื้อ มื้ออยู่บ้านโคกจานมันพากันเมากัน
อืม
กับพวกซุมนั้นซุมแม่ยิงซุม
เออ เมา
เออ
บ่พายกระสอบก็มี
เมาแล้ว
พายถุงกระสอบแหม
เมาแล้วบัดนี้มันก็เกาะหมู่เฮาน่ะเนิงไปนำกันโอ้ยหาก็กูเมาซั่น
อืม
สิเป็นคืนเนาะสูก็เลยว่า
เมาอยู่เมาหลาย มันยิ่งเมาหลาย
ผู้บ่กินก็ได้เมาไปนำกันว่าซั่นน่ะ
น้ำนะลูกว่าปิดนะอ่ะน้ำปิดไปจะแม่ว่าปิดปิดไปได้มาซักมือโง่ไปหอนบ้านโง่ไปบ้านของคำอีกคำพอดีเลย
ก็มื้อนั้น ก็มื้อนั้นว่าเพิ่นไปอั่น
ฮะ อันไหน
ก็ว่าผู้เพิ่นไปนำเนาะ
หมู่เฮาคำดึกอยู่มื้อนี้เพราะว่าต้องเมื่อ
แม่ก็ไปหอนมืออยู่แหละ
มื้อบักลาไข่นั่น
ก็แสดงข้างหน้าว่างก็ของพวกแม่แหละถ้าค่ำ
ก็เพิ่นผู้เพิ่นนั่นไปนำผู้เพิ่นไปนำก็ว่าเพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นเป็นคนกินเบียร์น่ะอันนี้ก็เลยลงทุนซื้อเบียร์ให้เพิ่นกิน
โอ้ต้องมากินบ่
บ่
บ่
ลงทุนซื้อเบียร์ให้เพิ่นกินหาเอ้ยกินแล้วเราไปนอนให้ผู้เฝ้าซะเนาะ
เขาเป็นคนมียาพาราบ่กินแล้วนอน แต่มียาบ่เอื่อยพะนะมีคนนี้เป็นหมอ
กินแล้วนอน กินแล้วนอนว่าเลยกินแล้วบ่เบิ่ง
หายาพอมียาพาราบ่พะนะ
ลาบหยังน่ะลาบปลาดุกบ่เอ้ย
สำคัญน้องสาวอั่นน้องสาวผู้เฮ็ดป้ามื้อนั้น
อืม
พาไปบ้านแขกเบิ่งหมอลำบัดเบิ่งบ่ฮอดแจ้งสิเบิ่งเฮ็ดหยังพุ่นน่ะไปนอนเขาลอยโอ้ยจะเป็นคักแต่น้อก็เลยว่า
มันหลายอย่างแต่มันหูจักสิกินนะเพิ่นมันหลายอย่าง
อันนั้นแหม ครูเปรมเนาะไปเบิ่งสาวน้อยนี่ล่ะ
อืม
นอนตั้งแต่เขาไปฮอด
แซ่บบ่อาบอย
เฮาก็บ่รู้ว่าเราไปเบิ่งหมอลำแล้วเรานอน
ต้มไก่บ้าน
บ่ถ้าบ่แม่นหมอลำลาว
ไปดำ
อืม
ฮะ
หมอลำลาวมันต้องคณะนั้นระเบียบ
เป็นไดมาน่ะ
ระเบียบอิหยังก็สร้างนอนเหมิดเขาว่า
คักบ่
บ่
เออ เราไปนอน
แซ่บ บักอันนั้นน่ะฝรั่ง
แม่นดอก
แม่น
หวาน
ว่า
อยู่ลูกแซ่บอยู่
แม่นแม่หวานแซ่บ
แซ่บห่อใส่ถุงไปกินเลยลูก
ฝรั่ง ฝรั่งตอนนี้กับตอนนั้น
มันยามเมื่อย
แม่ว่าตอนนี้ตอนนั้นหน้ามันหลาย
เดี๋ยวให้แม่ใส่ถุงให้หลายอยู่
อืมใส่ถุงไปกิน
อยู่สวนแม่บ่นี่
สวนเราเอง
โอ้
อยู่ไสล่ะ
ไกลจากนี้บ่แม่
โอ้พากันนอนบ่ตื่นเนาะ
เดี๋ยวบ่พาไปชม
ไกลบ่
ก็บ่ไกลคันพา
สวน
ผ่าวอยู่บ่
สวนใหญ่เลยบ่
หมอมันยันย่างใกล้ได้ลูกหมองจอด
ก็บ่ใหญ่ปานใด
อืม
รถกับงาน
ถามถามหาสวนสิไปเฮ็ดหยัง
ถามซื่อ
คันถามซื่อๆเดี๋ยวมาโคกจานจั่งค่อยมาจั่งค่อยไปเบิ่ง
พวกย่านมาไหนอีก
ๆถามไว้เพราะว่า
บ้านทุ่งไส้
บ้านทุ่งไทรเออ
สิวนสิแสดงนำบ้านแม่หลายมื้ออยู่หลายเทื่ออยู่
บ้านทุ่งไส้วันที่สิบแปด
สิบห้าสิบห้าอยู่ไสนี่กันทะล่มบ่หรือกันทะลัก
กันถล่มบ่แม่นบ่
ที่สิบแปดอยู่บ้านทุ่งไส้
กันทะโอกันทะลักกันทะลักหรือกันถล่ม
จักต้องเบิ่งในคิวงาน
บ่ค่อยหูจำบอกเฮาดอกบ่ให้หูทุกบ้านเบิ่งแน่
สิเดินยามใดก็ถ้าเบิ่งแต่รูปในสวนบอก
ถ้าเบิ่งไว้มื้อนี้สิไปมื้อนี้สิเลิกแต่ดึกบ่ไปไสตีห้าบ่คนสิมาแจ้ง
จักแต่ อืมแต่ว่าอันนี้เนาะมันไปขอนแก่น
คือสิตีห้า
ก็น่าจะเช้าคือเก่าล่ะมั้ง
เช้าอยู่ที่หามันจะเลิกแล้ว
อืมก็ไปขอนแก่น
มันอยู่ทางไกลไม่เห็นวันโขกบอก
ลมกันเป็นกระแสลม
บอก
เหลืองไว้
เดินสายมันรถไฟมัน
เอาไปเอาไปให้
รถ
เครื่องเสียง
อันนี้เนาะ
เอาไปให้ลูกชายรอบแรกกันมีดก็มีดก็เอาไปในกระเป๋าอยู่ แต่ก็บ่ได้ให้ลูกชายแหนหน่วยมันจำได้บ่ว่าแหนหน่วย
แอนสิบ่ได้
ไปปังกูบัดนี้เอาไปปังกูบัดนี้พวกอันนั้นสหขอ
วางซ่อง
สอฝรั่งอยากกินเพิ่นว่าก็เลยเอาให้สหไปจักหน่อยสองหน่วย
อ่า
อิ่มเลย
อย่าเสียงดังเด้อ
ซ้ำนั่นบอกกินเขาว
อ่า
สะพ่อยังบ่ใหญ่
กินหลายๆกินอีกแน่
กินได้อัน
กินได้ซ้ำนั่นหลายคนน้อย
ลางเทื่อคันแบบไปที่ไกลไกลจั่งซี้มีปั๊มน้ำมันก็ได้กินข้าวเซเว่นอยู่แต่คันบ่มีไปฮอดหอพักเลยก็คือนอนแล้วก็
อืม คนมักมามา
มาฮอดงานก็จั่งมากินจั่งซี้นะ
มา นัว
คนรุ่นนี้สิมักมามาหมอก็มีหลานอยู่คงสิฮู้ก็ว่าเป็นหยังแม่จังให้มันไผล่ะให้มันกินมันมักมาม่าแม่ให้มันกินลำเหิงบอกว่ากินข้าวบ่ลูกบ่สิกินมาม่า
ให้ลูกกันก็แม่ว่าบ่ให้ลูกกินมาม่าหลายก็อย่ากินมาม่าหลายพะนะไปหัวซากแล้วก็ซื้อมาม่า
ว่าบ่ให้ลูกกินก็ซื้อมาม่า
เอาบ่ต้องหัวซากก็เลยได้มาม่าเลยลูกแนวบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก
บ่ค่อยกินข้าวคนเด็กน้อยเดี๋ยวนี้
ออกมาถึงตั้ง
อืมนะเอาสมจ้ะแซ่บบ่ลูก
ใช่ครับ
กินไปลูกแซ่บบ่แซ่บ
โอเคจ้า คลิปนี้ให้ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า เดี๋ยวไปฮอดงานอัปเดตกันใหม่อีกทีหนึ่ง
ห่อไปไว้กินนำ
บ๊ายบาย.